นี่คือ นิทาน เรื่อง หมูสามตัว เอาไว้สำหรับเด็กก่อนนอนนะ มีหมูสามตัว กำลังนอน และมีแม่หมูปลุก เฮ้ยลูกหมู ตื่นได้แล้ว
ตื่นแล้วค่ะตีห้าแล้วค่ะ
เฮ้ย แล้วแล้วทำไมตื่นตอนนี้ พวกลูกๆหิวไหม
หิว
หิวก็ออกไปหาอาหารเองเลยไปเดี๋ยวแม่รอที่บ้าน พวกลูกหมูแล้วก็ หมูตัวที่หนึ่งคิดว่าแม่จะเอาอาหารมาให้เลยขี้เกียจลูกหมูตัวที่สองและสาม ขยันหมั่นเพียรเพื่ออาหาร
ไม่ได้ เฮ้หาอาหารได้แล้ว
นี่คืออาหารของลูกคือหมูตัวที่สามหนึ่ง หนึ่งเออเออไม่ใช่หนึ่งและไม่ได้อะไรเลยและสอง และก้อนนะ อยู่ <coughs> อยู่ดีๆก็มีแม่มาบอกว่าให้สร้างบ้านอยู่กันเองฮ่าลูกๆลูกบ้านมันแคบเกิน
กินหมดแล้ว
ลูกหมูลูกลูกหมูสามคนที่สร้างบ้านอยู่กันเองได้ไหม
ได้ค่ะอยากทำงานแล้วค่ะ
โอเค โชคดีนะ เฮ้ยอย่าอย่าตายละ เฮ้ย หมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟางหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ตัวตัวที่สามใช้หินมาเผา เพราะขยันหมั่นเพียรเหลือเกินเอามาเผาหลายวันกว่าจะเสร็จก็คงสองวัน เอาหินมาเผาเป็นอิฐ หมูที่หนึ่งคิดว่าบ้านตัวเองน่าจะแกร่งที่สุดทุกคนต้องมาหนีหนีมาอยู่ที่บ้านแน่ๆ บ้านหลังที่สอง ก็คือบ้านของหมูตัวที่สอง คิดว่าบ้านตัวเองต้องแข็งแกร่งมาก ที่สุดหมูตัวที่สามไม่คิดอะไรทั้งนั้น คิดแค่ว่าขอให้ทำบ้านอันนี้ให้สำเร็จ ก็คงได้แล้วแหละ
และในขณะนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนอยู่ในมุมมองของหมูตัวที่หนึ่งหมาป่ากำลังจะออกมาหาเหยื่อ
หิวลูกหมูจังเลยไม่ได้กินหมูเลย เออ
พัทยาค่ะ
บ้านฟางนี่นะ
เฮ้ยหมาป่า ทำอะไรบ้างเราไม่ได้หรอก หมูตัวที่สองช่วยด้วย
เต็ม อะไรเนี่ย
ล็อกบ้านดีกว่า
ขึ้นไปด้านบนดีกว่า
จ้าเปิดไฟ
ไม่เป็นไรหรอก วัดกระโดดลงวัดอุ้ยกองไฟแล้ววัด
นี่ทันเรื่องนี้ขอให้รู้อ่ะ
ไม่ควรประมาทนะคะ
เอาทีเขาอยู่อ่ะ